Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะ ครัวพี่ศิรินะคะ วันนี้เนาะ ครัวพี่ศิริก็จะพาเพื่อนๆนะคะมา ทำ นะคะแกงเผ็ดนะแกงเผ็ดหมู แกงคั่วหมูเลยเนาะ ผักรวม นะผักรวมก็มีมะเขือถั่ว ฟักทองนะเพื่อนๆนะ เราก็มี พริกแกงนะพริกแกงแกงเผ็ดเนาะ อร่อยอร่อย นะคะ แล้วก็มีหมูเนื้อแดง นะคะ ก็โหระพานะคะเพื่อน ก่อนอื่นก็ผัดพริกแกงนะคะผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะเพื่อนๆ ผัดพริกแกงกับน้ำมันนะ พอพริกแกงหอมนะคะเพื่อนๆนะพริกพริกแกงหอมก็เติมหมูลงไปนะเอาหมูลงไปเนาะ ผัด กับพริกแกงนะคะ ให้หมูพอสุกนะเพื่อนๆ ค่ะพอหมู เอ่อเริ่มสุกนะเพื่อนๆนะก็ใส่ ใส่น้ำปลาลงไปเนาะ แล้วก็ ผัดคลุกเข้าไป นะ ค่ะทีนี้ก็เติมนะฟักทองลงไปก่อนนะเพื่อนๆนะเพราะว่าฟักทองมันจะสุกยากนะเพื่อนเติมฟักทองลงไปก่อนเนาะ ค่ะเพื่อนๆพอฟักทองนะคะเริ่มสุกนะเพื่อนๆนะก็เติมน้ำลงไปนะเพื่อนๆนะ เติมน้ำลงไปนะคะ ก็จะได้ตุ๋นฟักทองด้วยนะเพื่อนๆ
แล้วก็ สุกแล้วได้ที่แล้วเดือดแล้วนะคะ นี่ เราก็จะชิมรสดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ อืม รสชาตินัวดี ค่ะ ต้อง บอกเพื่อนๆว่าเมื่อกี้ตอน ที่ ใส่เครื่องแกงทำน้ำแกงนะคะใส่กะปิลงไปแล้วค่ะ ใส่กะปิลงไปสักหน่อยมันจะได้นัวๆนะคะนี่ แกงมันก็ใส่กะปิลงไป เรียบร้อยทีนี้น้ำแกงก็นัวแซ่บ นะคะแซ่บแล้วก็ เราให้มะเขือสุกสักนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆเราก็จะเอาขึ้นเลย มะเขือเนี่ยเวลาเรา ผ่านะคะผ่าเนี่ยเราแช่ลงไปในน้ำเกลือทันทีนะคะมะเขือก็จะไม่ดำนะคะก็จะขาวสวย ใส่น้ำเกลือลงไป นะคะ แช่น้ำเกลือ สุกแล้วค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ มะเขือก็สุก แล้วก็ใส่พริก ลูกโดดลงไป นะ ก็ เห็นไหมคะ หน้าตาสวยงามค่ะเพื่อนๆถ้า เพื่อนๆชอบเมนูนี้นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้เราทำคลิปต่อไปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อนๆเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปของเรานะคะไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.